หอม
แม่อาบน้ำให้น้องอเบลด้วยครีมอาบน้ำ endota Organic ทุกวันเลยค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ของ endota สามารถทำความสะอาดผิวและสระผมได้ด้วย แถมยังปราศจากสบู่ ช่วยรักษาสมดุลผิวที่บอบบาง ให้ความชุ่มชื่น เพื่อผิวแข็งแรงสุขภาพดี อาบน้ำด้วยครีมอาบน้ำ endota แล้วเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวหนูสะอาดแล้วหนูก็สดชื่นมากเลยค่ะแม่
จริงเหรอคะ
ค่ะแม่
ไหนดูซิผิวนุ่มหรือเปล่า ดึงดึงโอ้ยนุ่มมากเลย แถมยังมีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติด้วยนะคะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะธรรมชาติชอบค่ะ
หนูชอบไหมคะ น้องเบลคะแม่ว่าเข้าบ้านกันดีกว่าเนอะ
ค่ะแม่ อากาศเริ่มเย็นแล้วหนูไปทาโลชั่นกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ผิวหนูจะได้ไม่แห้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผิวจะไม่แห้ง
ค่ะ ไปกันเลย
อาบน้ำเสร็จแล้วทาโลชั่นกันเลยค่ะ นี่นะคะโลชั่น endota ของหนู หนูทาทุกวันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมากดให้ดูค่ะ แล้วหนูจะทาด้วย เอ๊ะได้แล้ว หอม
มาค่ะ ถูแขนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ถูหลังให้นะ โอเค
โลชั่นบำรุงผิว endota สำหรับเด็กใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด มีกลิ่นหอมเป็นธรรมชาติ สามารถบำรุงผิวของลูกน้อยให้นุ่มละมุน สร้างผิวให้แข็งแรงสุขภาพดี
ของหนูเสร็จแล้ว แต่ของแม่ก็มีเหมือนกันนะคะ ช่วยทาให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ไงคะ ของแม่ก็มีเหมือนกัน น้องเบลรู้ไหมคะว่าอันเนี้ยแม่ใช้ตั้งแต่หนูอยู่ในท้องแม่เลยนะ
อันนี้สำหรับแม่ที่มีน้องอยู่ในท้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้หนูอยากมีน้องแล้วค่ะ
เอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ทาครีมให้แม่ก่อนดีกว่าไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอโทษ
เปิดเลยมา
ขอโทษ มาแล้ว หอม
หอมไหมคะ
ครีมบำรุงผิวหน้าท้องและผิวกาย endota มีสารสกัดจากธรรมชาติที่เหมาะกับคุณแม่โดยเฉพาะ เนื้อครีมเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะให้ความชุ่มชื่น ช่วยลดปัญหาผิวหน้าท้องแตกลาย
แม่ตัวหอมมากเลย
และความแห้งของผิวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ endota organics เพราะเป็นสูตรอ่อนโยน เหมาะแก่ผิวเด็ก ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น และแข็งแรงจากธรรมชาติ หมดปัญหาผิวแห้งและผดผื่น เหมาะกับคุณแม่และลูกน้อยมากเลยค่ะ
อาเบีย